สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ สวัสดี วันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมา พาเพื่อนๆมาเพาะบอนซี่เพื่อนๆ บอนซี่นี่ป้าอ้อยผ่าชิ้นไว้แล้ว ซึ่งเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าผ้าผ้าแบบไหน อันนี้คือแก้ว แก้วจินดามณีเพื่อนๆนี่เนาะ นี่ก็คือบอนซี่หัวใหญ่มากป้าอ้อยอุดนุ่น อุดนุ่นน้อง น้องที่รู้จักเลยจ้ะเขาขายหัวบอนซี่เขาถูกเทเพื่อนๆนางสั้นเนาะ เป็นแม่ค้าเหมือนกัน ว่าเอฟเป็นพันๆ อ้อยก็เลยซื้อน้องมาซ้ำหัวเนี่ยสามร้อยบาทเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะนี่คือแก้วจินดามณี เดี๋ยวป้าอ้อยจะ ไม่มีไง แต่ดูแล้วมันสวย ก็เลยเอฟน้องมา แล้วป้าอ้อยก็จะมา มาไอ้นี่ มาทำให้เพื่อนๆดู แล้ววันนี้ป้าอ้อยจะมาเพาะในนี้ ที่มีนามว่าเพอร์ไลท์เพื่อนๆ เพอร์ไลท์ป้าอ้อยไม่รู้หรอกเห็นเขามีกัน เขาบอกว่าแช่น้ำมันไว้ก่อนล้างป้าอ้อยล้างไล่รอบมากเลยแล้วเนี่ย ไม่รู้แล้วมันเค็มหรือไม่เค็มไม่ได้ชิม <laughs> ไม่เคยทำนะ เพราะว่าไม่มีทรายเขาบอกว่าคุณสมบัติเหมือนกับทรายเลย เพราะว่าป้าอ้อยว่าถ้าเพาะในทรายนะมันก็ดีพอเพาะกับดินเนี่ยมันก็มีเน่ามั่งอ่ะมันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยบางต้นมันไม่ขึ้นเลยนะเพื่อน ป้าอ้อยก็เลยเออเดี๋ยวลองก็เอาเพอร์ไลท์มา เอาเพอร์ไลท์มาแล้วก็ใช้ขวดน้ำเก้าเพื่อนเจาะแบบนี้แหละ <laughs> ไม่มีก็กะว่ามันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเอาเนี้ยผูกแล้วก็นี่ก็ห้อยกระเตี้ยวอย่างนี้เนาะลองดูนะถ้าเน่าก็เน่าหมดสามร้อยนี่แหละเพื่อนเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู วิธีการก็คือนี่เลยเรียงไปในนี้เลย อันนี้ ป้าอ้อยจะเรียงแล้วนะจ๊ะอาจจะมองไม่เห็นเนาะในนั้นเดี๋ยวป้าอ้อยเรียงให้เสร็จก่อน เขาบอกว่านี่แหละฟังให้ทิมทิมไป เขาบอกว่าแช่น้ำนะเพอไหลเนี่ยแช่น้ำไว้ก่อนทำเหมือนทรายเลยเออเดี๋ยวป้าอ้อยก็ทำ อันนี้ไม้จอมป้าอ้อยแยกออกไปแล้วเนาะจอม เอาไปฟังอีกทีนึงแล้ว ไม่รู้ไปขึ้นตรงไหนหรอก แล้วแต่เข้า มันจะมีกล้องโฟมอยู่ใหญ่เขาเอาไปทิ้มไว้ให้ นี่แหละก็ทิ้มมันไปในเนี่ยเพื่อน ทิ้มเมื่อที่เราปลูกในทรายในดินที่ป้าอ้อยทำนั่นแหละตะแคงตะแคง ให้ซี่ดำซี่ข้าวมันอยู่โอ้โหมันจะล้นวะ มันเยอะ ไม่ใช่ผ้าชิ้นเล็กนะผ้าชิ้นใหญ่นะจ๊ะเท่าเท่าปลายนิ้วโป้มือแหละ ผ้าเนี่ยถ้าคนอื่นเขาผ้าโอ้โหหัวเท่านี้นะเขาผ้าได้เป็นซ่องร้อยชิ้นนู่นแหละ นี่ป้าอ้อยได้ประมาณยี่สิบห้าชิ้น เดี๋ยวใส่ก่อนไม่ได้ผ้าหรอกให้ยายผ้าให้ผ้าล้างน้ำปูนไส้แล้วก็พึ่งไว้เนี่ยในกระดาษแบบเนี้ย ให้เกลี้ยงให้แห้งเพื่อนๆนี่ผ้าตั้งแต่เช้าและพึ่งแห้งแล้วทั้งวัน เนี่ยใส่ไอ้จริงไม่ต้องเลี้ยงหรอกใส่ให้มันรวมๆผสมกันไปอยู่ในนี้เลยได้หมดเพื่อนๆอย่าให้มันขี้กันเยอะ จุ่มๆไปมันจะมีมีอาการเมื่อนเมื่อน เบาๆฟูๆเพื่อนๆ เออ ไม่เคยใช้นะไม่รู้เนื้อเน่าก็เน่าด้วยกันเด้อ เสียดายตายห้าหรือสามร้อย อยากลอง ก็อื้อหือมีหน้าที่อะไรป้าอ้อยก็มีหน้าที่ทำแล้วก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆเพื่อจะหาวัสดุแบบง่ายๆเพื่อขายไม่มีดิน ไม่สะดวก ใช้อุปกรณ์เลือใช้นี่แหละ กระบอกน้ำขวดน้ำที่เรากินเลือ อย่าเป็นลังเลรีรอน้ำนี่ป้าอ้อยเพอร์ไลท์นี่ล้างให้เกลี้ยงแล้วน้ำมันก็ชุ่มๆนะจ๊ะมันจะเปียกๆนะเพื่อนๆแล้วก็ยังไงอีกไม่รู้ เขาว่าให้ฟังไปแบบนี้เลย เราไม่รู้ว่าต้องเอาน้ำลดเอาเพอร์ไลท์ใส่อีกหรือเปล่าแต่ความป้าอ้อยให้เข้าก็โดโดอย่างนี้แหละ ดูมาแล้ววิธีดูใน YouTube นี่แหละ ดูเหมือนกัน แล้วแต่ อาจจะทำผิดทำถูกนี่แต่ศึกษามาแล้วว่าประมาณนี้ เขาบอกคุณสมบัติเมื่อสายเลยเพอร์ไลท์ป้าอ้อยชอบป้าอ้อยอยู่บ้านหนูก็ฟังในสายเพื่อนเห็นปะของป้าอ้อยอะ สายเนี่ย สำหรับป้าอ้อยนะไม่ว่าจะปลูกอะไรอะชำสายนี่ดีที่สุดขึ้นแน่นอนขึ้นดีขึ้น ขึ้นดีขึ้นเด้ขึ้น เสร็จ พอเสร็จสิ่งสำคัญป้าอ้อยบอกแล้วป้ายห้ามลืม ป้ายและวันที่เพื่อนๆมันเป็นสิ่งสำคัญ พอเสร็จปั๊บอุ๊ย <laughs> อันนี้นะใครจะทำตามป้าอ้อยก็ได้ไม่ทำก็ได้นะไม่ได้ว่าแต่ว่าป้าอ้อยทำตามก็คือเนี่ยแหละทำตาม ทำตามอุปกรณ์ที่มี ทำตามอุปกรณ์ที่เรามีนี่แหละจ้ะ มีอะไรทำไอ้นั้น อึ๊บ พอปิดอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่านั้นนะแปะห้าไอ้นี้มาปิดนะอะไรนะเทปไส้ล้อมรอบอีกหน่อยนึง อันนี้ป้าอ้อยปิดพยุงไว้ก่อน นี่ได้เท่านี้ก็เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าเนี่ยใส่ไว้อย่างนี้เนาะถ้าว่าป้าอ้อยหน่อยมาใช้แก้วกาแฟใช้อะไรก็แก้วกาแฟนั้นพื้นที่มันน้อยแล้วของป้าอ้อยนะมันเยอะเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลยเนี่ยใช้ไอเนี่ยพอเวลามันขึ้นมันจะได้นั่นนี่ไปห้าเทปใต้แปะด้วยนะป้าอ้อยจะเตรียมของป้าอ้อยไว้แล้วแต่ป้าอ้อยไม่ได้มาเอามาทำให้เพื่อนๆเห็นกลัวมันช้าเวลาไงเวลารูดเทปไส้เนี่ยเสร็จ ป้ายอย่าลืมป้ายแล้วก็ห้อยไว้แล้วที่ทำแบบเนี้ยเราเห็นการเจริญเติบโตของเขาด้วยนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตทำซ่องอัน ซื้อเข้ามาซ้ำหัว อันนั้นหัวนึงอันนี้ซ่องหัว อันนี้คือมณีล้อมเพชรยังสวยเลยนะมณีล้อมเพชรหัวเนี่ยโอ้โหซี่ ซี่ชมพูนี่โยใส่มันไปอย่างนี้เลยเรียบไปนี่ โอ้ยให้เข้าซ้อนๆกันมันยังขึ้นใส่ไปเลย ผ้ามันชินเท้าบ้านเลยเพื่อนไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสแล้วเข้าว่าไอเนี่ยมันกลับมาใช้ไม่ได้แล้วนะเมื่อสายแหละเพื่อนไม่ต้องเททิ้งไม่ต้องอะไรเลยเอออืมเราก็ลองทำ แม่ ถามว่าซื้อมาจากไหนบอกว่าไปซื้อที่ศูนย์วิจัยพอดีไปซื้อดิน ไปเจอโอ้มันมีเพอร์ไลท์นี่ว่ากูจำได้เขาว่ามันคุณสมบัติเมื่อทราย เลยซื้อมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูทุ่งยังใช้ไม่หมดยังอยู่ทุ่งนึงซื้อมาซ่องทุ่ง จะซื้อซ้ำทุ่งร้อยแล้วไม่มีตังค์เพื่อน ซื้อดินหมดแล้ว ไม่มีตังค์เลยเอามาซ่องทุ่งเจ็ดสิบบาท พูดไม่ต้องอายใคร อายทำไม เรื่องความจริงเนาะ นี่นี่ นี่ แล้วก็ไว้ในที่ร่มนะจะไปห้อยตากแดดนะ ไม่ต้องไปใส่ตู้องตู้อบหรอกนะจ๊ะ นี่ เสร็จ อย่าปล่อยคอของป้าอ้อยก็ได้ละรู เจาะอยู่แมบแมบ เจาะรูมา แล้วจะมาทำเนี้ย สั้นห้า ทำแต่ละวัน เอามาฝากแฟนๆ อ้าว ยังไม่ได้ใส่ปลาย อื้อหือ เดี๋ยวก่อน ใส่ปลายก็เดี๋ยวก็ไม่รู้กัน ว่าทำวันไหน ชื่ออะไรเกิดมาชื่ออะไรว่า ชื่ออะไรว่าอีก แต่ละวัน เพื่อแฟนๆ เพื่อพี่น้อง <coughs> ชาวบอนซี่ของเรา ห้าเรื่องมาทำให้ดูทุกอย่างเนี่ยทุกวันเพื่อนๆ ใครเบื่อมั้ง เบื่อก็ต้องดูนะ อื้อหือ ก็ทำทุกวันอยู่เลย เออ ใครอยากได้บอนซี่สวยก็ต้องดูป้าอ้อย ใครอยากฟังคนเน้อๆพูดก็ต้องดูป้าอ้อย เสร็จ นี่ วางอุปกรณ์ก่อน นี่ เสร็จแล้วจะวิธีการเพาะบอนซี่ของป้าอ้อยในวัสดุเหลือใช้ และลองมาทำใช้ในเพอร์ไลท์เพื่อนๆ นี่ไม่ใช่ปลาส้มนะจ๊ะ อันนี้ชิ้นบอนซี่ <laughs> นึกว่ามากปลาส้ม ไม่ใช่เด้อ เนี่ยบอนซี่นี่เขาจะมีลักษณะแบบนี้เลย เพื่อนๆเห็นชัดไหมนอนี่ เราจะมาทำกันแล้วเดี๋ยวอีกให้มันงอก้อนเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ้างอหรือเปล่าไม่รู้ถ้าไม่งอก็เน่าอ่ะมีซ่องย่างเนาะ แล้วเพอร์ไลท์ห้าซื้อได้ตามตลาดต้นไม้ทั่วไปเขามีจ้ะ นี่ป้อยซื้อมาสามสิบห้าบาทให้ป่ะราคามีไม่ได้ค่าโฆษณานะ เนี่ยมันจะทุ่งเท่านี้แบบนี้แหละจ้ะ ประมาณเท่านี้ป้าอ้อยซื้อมาซ่องทุ่ง อันนี้ใช้มาทุ่งกับอีกหน่อยนึงป้าอ้อยใช้เนี่ยให้มันเสมอตรงเนี้ยเพื่อนๆตรงนี้แหละ นี่นี่นี่มันเปียกน้ำนะเพอร์ไลท์อ่ะเขาว่ามันต้องชุ่มให้มันชุ่มน้ำให้มันอมน้ำแล้วพอนั้นก็ล้าง แต่ป้าอ้อยล้างด้วย ไม่รู้เขาให้ล้างหรือเปล่า ไม่ได้ดูที่ทวน เนี่ยออกมาเป็นเงี้ย ถ้าเน่าก็คือเน่าเด้อ นี่คือวิธีการขยายบอนซี่แบบผ้าชิ้น และใช้อุปกรณ์ที่เลือกใช้ในบ้านเรือนของเราเนี่ยแหละ เอามาทำให้เกิดประโยชน์แบบนี้เนาะ เพื่อนๆต้องไปหาเทปไส้มาปิดตรงนี้นะ อย่าลืมเด้อ ไม่ใช่มาพูดอย่าบอกแต่พูดอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ แต่มันมีอากาศเข้าไง เดี๋ยวเดี๋ยวหัวบอดมันจะเน่าเพื่อนๆ เนี่ยไปห้าไอ้นี้มาปิดนี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้ามันขึ้นจะเอามาให้ดูนะ ถ้ามันเน่าก็เอามาให้ดูว่ามันเน่า <laughs> เจ้าก็อันนี้มันร่วม ไม่ไม่ไม่เคยทำไง เขาบอกว่าไม่เคยทำ ไม่เคยทำจริงๆ ไม่เคยเพาะ แต่เขาบอกว่าทำเมื่อทรายเลย เพาะเมื่อทรายป้าอ้อยก็เออป้าอ้อยชอบทรายคนจะไปซื้อทรายมันอยู่หลานก็สร้างมันไปไกล มันหนัก นี่นะจ๊ะ นี่เสร็จแล้ว นี่คือวิธีการเพาะพันธุ์บอนซี่ของเราแบบ แบบทำเอาอุปกรณ์ที่เลือกใช้ เพื่อนๆเดี๋ยวก็วางมายิบๆตรงนี้ เอามาให้เกิดประโยชน์จ้ะ ประโยชน์สูงสุดของเรา วันนี้เพาะแก้วจินดามณีและมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรสวยมากเลย ต้นใหญ่ ใบสวยสีแดงชมพูโอ้โหครบเครื่องเลยนะสวยจ้ะแม่พันธุ์สวยทั้งคู่เลยแก้วจินดามณีก็สวย เอาละจ๊ะแต่นี้ป้าอ้อยก็จะมาค่ายบอนซี่แล้วเนาะเพื่อนๆวันนี้ก็มีวิธีมาบอกเพื่อนๆประมาณนี้เพื่อนๆลองทำดูทำไปเถอะค่อยๆทำทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เต็มป้าอ้อยได้บอนไม้มาต้นนึงแต่ยังไม่ได้แยกเดี๋ยวป้าอ้อยจะแยก อันนี้ยุตับคุณฉางคุณแพนเพราะว่าป้าอ้อยอ่ะ จะเอามาไอ้นี้เออจะสะสมตับคุณฉางคุณแพนของเราเนี่ยเนาะเดี๋ยวก่อน อึ๊บคอขยับกล้องเลยนะเวฟนี่ให้สู้ไม่ได้ต้นไม้มันสู้เนี่ย อันนี้มีนามว่านางพิมพ์นะจ๊ะเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวอ้อยจะแยกเลยต้นนึงเราจะมาแบ่งปันเพื่อนๆต้นนึงเนาะจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์แต่ยังไม่ได้แยกเก็บก่อน มาเรามาค่ายบอนซี่กันต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งนี้มีนามว่าไอ้นี่ อากาศร้อนร้อนวันนี้ร้อนมากเลย ที่บ้านป้าอ้อยอะแต่มาข้าวมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะมันมีไฟป่าไม้นะที่ทุ่งดินดำสามพันกว่าไร่นะโอ้โหไม่มีโทรทัศน์ดูไงดูในนี้ อันนี้มีนามว่ามนเทียนทองจ้ะเพื่อนๆจ้ามนเทียนทองเป็นบอนเก้าแล้วพอแก้แล้วเขาจะมีใบกัดกระดูกที่สวยจะคล้ายๆ เพชร เพชรพระอุมาอะไรประมาณนั้นแหละแต่อันนี้จะก้าวกว่าแล้วก็สวยกว่าจ้ะเพื่อนๆจ้าเดี๋ยว มันแทงรอดไหมไงบอกว่าจะขยับให้มันออกยุ่นนอกไอ้นี้ อันนี้มนเทียนทอง <coughs> บอนเก้านะจ๊ะสวย แล้วป้าอ้อยก็จะค่ายดีบอนมนเทียนทองเนี่ยเพราะว่าเขาสวยจริงๆต้นแม่ที่เป็นฟอร์มก่อก็เคยมาค่ายต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะมนเทียนทอง มนเทียนทองหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จามในนี้เป็นวาดเลยนะมูกไล่เลยขนาดอากาศร้อนนะจ๊ะ ฝุ่น ต้นนี้มาอีกแล้วเจ้าปอแก้ว <laughs> ดูสิเนี่ยโห ดอกดีจริงๆเลยนี่ต้นใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วนี่ดูลูกนะอันนี้คือลูกเขาเนี้ยบานอล่างช่างนี่ลูกนะจ๊ะเนี่ยลูกเนี่ยลูกหนึ่งต้นเพื่อนๆตะใบมันดก แล้วก็แทงลอดไหมนี่นี่ลอดไหมนี่เห็นปะจ๊ะแล้วข้างในนี่นี่เห็นดอกไหมเพื่อนเห็นดอกไหม มีดอกนะจ๊ะเจ้าปอแก้วต้นนี้แม่ลูกและดอกปออ้อยข้อที่ซ่องร้อยยี่สิบบาท เจ้าปอแก้วนี่เนาะซ่องร้อยยี่สิบบาท มีแม่มีลูกแล้วก็มีดอกเพื่อนๆมีดอกด้วยนะจ๊ะอันนี้ลูกนะใบแช่ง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 นี่คือลูกซ่องร้อยยี่สิบบาท เจ้าปอแก้ว ต้นนี้ศิลาหุ้มทองเพื่อนๆศิลาหุ้มทองต้นนี้ปออ้อยข้อที่หนึ่งร้อย ไม่ใช่ทาดบางแก้ว นี่ทาดบางแก้วไม่น้าสีม่วงไม่ปออ้อยนะจ๊ะแต่นี้เป็นน้าข้าวๆแต่นี้เริ่มม่วงแหละเห็นปะข้อปออ้อยสีม่วงเลยเนาะทาดบางแก้วต้นนี้ปออ้อยข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทเพื่อนๆนี่โอ้ยดีใจพอไปเจอทาดบางแก้วของตัวเองค่ายกินเรียบจ้ะนี่ได้มาซ่องต้นนะเอาเก็บไว้ต้นเอามาค่ายเพื่อนต้นนึง เอ้ยได้มาสามต้น จะเก็บไว้ต้นหนึ่ง อันนี้ อันนี้มีนามว่าลนพักเพื่อนๆลนพักต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่เดี๋ยวดูนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจะลนพักบอกแล้วนะลนพักลนพักอะไรวะสุรเซนสุโขทัยจะพิดกันใช่ไหมลนพักสะโพกไปแบบนี้มีหู้ใบ สะโพกเขาจะกันเนี่ยอย่างนี้นะจ๊ะเห็นไหมแล้วเขาจะกัดซี่เขี้ยวซี่อย่างนี้แบบนี้ มันจะคล้ายกันเพื่อนๆต้องแยกให้ดีนะจ๊ะอันนี้คือลนพักลนพักจริงๆเพราะว่าข้อป้าอ้อยก็มีเปรียบเทียบได้เหมือนกันเลยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทลนพักก็เป็นบอนที่ค่ายดีอีกหนึ่งตัวและนี่นี่คือนางเก่าสุริยาป้าอ้อยบอกเลยว่ามันสวยนางเก่าเนี่ยเห็นป่ะนี่ยังกัดไม่เต็มที่นะจ๊ะนางเก่าสุริยามีแม่อันนี้เป็นบอนกอธรรมชาตินะ นี่มีลูกน้อยมาแล้วซ่องดู อุ้ยซ้ำนะ หนึ่งซองซ้ำเนี่ยใบน้อยๆเนี่ยมีลูกซ้ำต้นนี่คือต้นแม่ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทดินดำปิ๊ปี้เลยเพื่อน เก่าจัดทะเก่าจริงเนี่ยโหถ้าไม่เก่าไม่กัดซี่ขนาดนี้นางเก่าเป็นบอนกัดซี่ยักษ์เหมือนหกล่งเลยเพื่อนเป็นบอนเก้าอยู่ตับรามเกียรติ์นะจ๊ะนางเก่าสุริยาเนี่ยไม่ใช่ว่า อยู่ตับ ไอ้นี้นะปกตินะอยู่ตับรามเกียรติ์นะจ๊ะ อันนี้ต้นนี้คือม้ากันทกะเพื่อนๆเอ๊ะลูกลึกลูกหมายว่า เนี่ยมันมีอะไรตรงเนี้ยจะลูกมันหรือลูกหมายก็ไม่รู้นะดูรากเพื่อนๆเก้าแน่นอนม้ากันทกะอันนี้ก็คือหมาอยู่ตับพุทธประวัติเนาะหนึ่งร้อยสามสิบบาทจะหมากันทกะใส่แม่พันธุ์นะเพื่อนๆซึ่งจะมีสองใบก็ใส่แม่พันธุ์ ต้นนี้ ต้นเนี่ยป้าอ้อยไม่มั่นใจจะใช้แต่ละแม่จันถาว่าไม่รู้แต่เคี่ยนไปแล้ว เข้าก็จำไม่ได้แต่จะว่าท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณป้าอ้อยมันเคยมีหู้ตรงเนี้ยน้อยๆแต่เนี่ยมันไม่มีหู้ไงจ๊ะ ก็เลยไม่มั่นใจเอาที่เพื่อนๆรับได้นะแต่ป้าอ้อยเคี่ยนเป็นตะละแม่จันถาพอไม่ใช่ ไม่ใช่ตะละแม่กุสุมาหรอกเพื่อนๆเนี่ยเนาะต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ หนึ่งร้อย ตะละแม่จันถาป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทเพื่อนๆต้นนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ พอเป็นไม้ไม้ไอ้นี่นะจ๊ะต้นใหญ่ไฟกระพริบสวยๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ตะละแม่กุสุมาหรอกแต่มันสีแดงน่าจะเป็นจันทา ไม่จันแต่ท้าวเวสสุวรรณมันต้องมีหู้น้อยๆมันต้องมีหู้ตรงมุมเพราะข้องบอกอ้อยมี มันจะออกสีชมพูกว่านี้แล้วนี่มันสีแดงไงไม่ไม่มั่นใจ ต้นนี้กอนี้เดี๋ยวมองไม่ออกเลยมันกัดซี่ไม่รู้ว่าใบในเรื่องใบในแก้เลยนะเดี๋ยวบอกอ้อยข้อดึงเลย ดึงใบเรื่องเรื่องออก อากาศมันร้อนเพื่อนๆแล้วมันก็ใหญ่ทีมันย่อมเรื่องแบบนี้แหละ ดึงออกทั้งหมดนี่อันนี้มีหนึ่งอันนี้มีซ่องต้นล่วงพอผูนเพื่อนๆล่วงพอผูนซ่องต้นในหนึ่งกระถางป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อย ซ่องร้อยสามสิบบาทเพื่อนๆล่วงพอผูนมีซ่องต้นนะจ๊ะเนี่ยโอ้โหกระดูนี่กระโดดปลาบึกอย่างนี้ กัดซี่ยังช่วยซ่องร้อยสามสิบบาท อ้อยข้อที่ซ่องร้อยสามสิบบาทเนาะ หลวงพ่อผูนมีซ่องต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถาง เนี่ยใบไผ่จริงๆใบไผ่แท้ๆยังงามยังสวยนี่ยังกับปลาไหล ซ่องร้อยสามสิบจ้ะหลวงพ่อผูน ต่อไปโอ้อันนี้ต้นนี้เดี๋ยวก่อน ได้มาซ่องต้นนะบอนห้ายักษ์เด้อ เก็บไว้หรือยัง อันนี้คือพระรามยกยกทัพหรือยกส่วนวะ อ๋อพระรามยกทัพเพื่อนๆอันนี้เป็นบอนเก้านะจ๊ะ ชื่อว่าพระรามยกทัพ เดี๋ยว บอยแกะตรงนี้ให้ดู ก็บอกว่าขำทำไมมันไม่ได้ไอ้นี้เนี่ยอันนี้คือพระรามยกทัพเพื่อนๆนี่นะจ๊ะพระรามยกทัพต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท มีแค่ต้นเดียวนะคะได้มาซ่องต้นแบ่งกัน ป้าอ้อยเก็บไว้ทำพันธุ์ต้นหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่ต้นนี้สวยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจะพระรามยกทัพเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าบอนเก้าหรือบอนไม่แต่ป้าอ้อยมีพระรามเดินดงก็ห้าไม่เจออันนี้พระรามยกทัพจะเป็นแบบนี้จะป้ายอย่างนี้นะจ๊ะน้อยๆอย่างนี้เนาะน่าจะ พระรามยกทัพ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เป็นวัดเชยเลยต่อไปจะเป็นกระถางแปดนิ้วนะจ๊ะ กระถางแปดนิ้วป้าอ้อยจะค่ายแล้วก็รวมส่งนะอยู่ที่ราคารวมส่งนะจ๊ะพี่ป้านาอาจ้า ต้นที่หนึ่ง <laughs> บอดซวย บอดซวย <laughs> บอดประจำตระกูล <laughs> งาวกวนอูฟอร์มกอเพื่อนกอธรรมชาตินะ นี่กอธรรมชาติเขาบอกกอธรรมชาติจริงๆนะหนึ่งสองสามโอ้ไม่ต้องนับให้ดูอ่ะไม่เชื่อกันแล้วแต่นี่สวยสะพังขนาดนี้งาวกวนอูนะจ๊ะอันนี้ใบยาวแล่มนะกำลังจะโตเป็นซ่าสะพังเพื่อนๆบอลเพิ่งยุบป้าอ้อยรับเข้ามานะไม่ใช่ของป้าอ้อยของป้าอ้อยมีแค่ในนี้แหละหมดแล้วแล้วก็ในกระถาง ในกระถางเล็กๆอ่ะ นั่นแหละมีแค่นั้น ไม่ไม่มีไม่มีต้นใหญ่ไม่มีกอใหญ่งาวกวนอูกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่ สี่ร้อยบาทรวมส่งเพื่อนๆสี่ร้อยบาทรวมส่งเด้องาวกวนอู บอนใบยาวใบสวยแล้วก็กอแน่นขนาดนี้เพื่อนๆงาว งาว กวนอู สี่ร้อยรวมส่งนะจ๊ะเพื่อนๆราคารวมส่ง นี่นะจ๊ะโอ้โหกว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้ก็ไม่ใช่ย้อยนะจ๊ะนี่นะจ๊ะ มันเยอะนะจ๊ะงาวกวนอูสี่ร้อยบาทรวมส่งจ้ะ ต่อไป อันนี้คืออะส่งไข่เพื่อนๆอะส่งไข่กระทั่งแป้นนิ้วสองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งนี่ต้นใหญ่ไฟกระพริบมีลูกว่าต้นเดียว มีต้นเดียวในหนึ่งกระถางแต่ใบดกเพื่อนๆยังสวยสองร้อยเจ็ดสิบรวมส่ง ต้นนี้ ต้นนี้คือพญาพันวังมีซ่องต้นไซแม่พันธุ์ในหนึ่งกระถาง พญาพันวังป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาทรวมส่งเพื่อนๆเพราะว่าต้นแก่ ต้นแก่ต้นสวยต้นใหญ่ไฟกระพริบเพื่อนๆสามร้อยบาทรวมส่ง เขียนก่อนพันวัง ไม่ใช่ไก่ทองนะจ๊ะ ไก่ทองหรือพันวังวะเดี๋ยวก่อนป้าอ้อยข้อมองแป๊บนึงก่อนนะ ป้าอ้อยว่าอันเนี้ยไก่ทองนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเก็บก่อน หยิบซับซ้นเดี๋ยว เพื่อนยังไม่ค่าย เดี๋ยว ซ่อมก่อน พันวังมันย่างเนี่ยมันไก่ทอง ยังไม่ค่ายเพื่อนจะแบ่งกัน เพราะว่าไก่ทองป้าอ้อยให้ให้เรียบให้หมดกิน กินเรียบเศรษฐีสุพรรณจะอันนี้มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางเพื่อนเศรษฐีสุพรรณซ่องต้นในหนึ่งกระถางอันนี้ใส่แม่พันธุ์แล้วนะจ๊ะป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยหกสิบบาทรวมส่ง เศรษฐีสุพรรณ สองร้อยหกสิบบาทรวมส่ง เพราะว่าพญาพันวังมันอีกอย่างหนึ่งเพื่อนอันนี้มันไม่ใช่ อันนี้มันไกลท้อง อึ๊บเอออย่าแบ่งกันมีซ่องต้นต้นนี้คือ ลูกไม้เพื่อน ลูกไม้นี่ ให้ดูมีลูกนะจ๊ะฟอร์มกอใส่แม่พันธุ์มีลูกแล้วซ่องต้นเนี่ยลูกไม้เพื่อนๆใครอยากได้ลูกไม้สวยๆแบบนี้กระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาทเพื่อนๆสามร้อยบาทรวมส่งมีสามต้น ลูกไม้สามร้อยบาทรวมส่ง สามร้อย รวมส่ง เอาละจ้ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆข้องการขยายพันธุ์บอนซี่แบบผ้าชิ้นนะจ๊ะแต่ใช้ใช้วัสดุปลูกคือเพอร์ไลท์เพื่อนๆเพอร์ไลท์ห้าซื้อได้ตามตลาดท้องตลาดทั่วไปเลยเนาะเพื่อนใครที่อยากลองปลูกลองในนี้ก็ลองทำดูนะจ๊ะอุ๊บ เดี๋ยวยกก่อน นี่ ถ้าเกิดใครอยากไอ้นี้ก็ลองทำดูนะจ๊ะเพอร์ไลท์เนาะเพื่อนๆลองห้าซื้อมาทำแล้วก็ใช้วัสดุอ่าที่เรามีอยู่ไม่ต้องใช้อย่างอื่นไม่ต้องไปซื้อกระปุกซื้ออะไรใช้ขวดน้ำเก้าเราก็ลองทำแบบป้าอ้อยได้นะจ๊ะสุดท้ายป้าอ้อยขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า